สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ pballchannel อีกแล้วนะครับ จะมาทำการสอนเปลี่ยนรหัส WiFi 3BB ตัวเราเตอร์สีดำสี่เสานะครับ ผมทำคลิปออกไปมีหลายๆคนไม่เข้าใจนะครับ รอบนี้ผมจะมาทำอีกรอบนะครับ แล้วก็ใต้คลิปผมจะบอกวิธีการทำไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ ผมจะพากเอานะครับทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับ เราเข้าที่ Google นะครับ ครับ แล้วก็พิมพ์ไปตรงค้นหานะครับ พิมพ์ว่า หนึ่ง เก้าสอง จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็จุดหนึ่ง เดี๋ยวรอดูผมพิมพ์นะครับ ทุกคนพิมพ์ตามไปเลย อ่าครับ แล้วกดไปครับ โอเคครับ เข้ามาหน้านี้ครับ สีฟ้าครับ กดอันช่องแรกครับ R O O T นะครับ ช่องที่สองครับ A D M I N แล้วก็ H W จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ครับ เข้ามาแล้วครับ กดรูปนะครับ รูปจะเป็นรูปเฟืองนะครับ คือรูปตั้งค่าครับที่เป็นรูปเฟืองครับ ทุกคนรอดูครับ อ่าสีฟ้าครับ อันนี้ผมกดเข้าไปครับ พอเรากดรูปเฟืองเสร็จนะครับ อ่า กดคำว่า ดับเบิลยู แลน นะครับ โอเคครับ กดคำว่า สองจุดสี่ basic นะครับ ตอนนี้ผม stop ไปอยู่นะครับ เดี๋ยวทุกคนไม่เข้าใจครับ เอาพอกด สองจุดสี่ basic ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวทุกคนรอดูต่อ โอเคครับ กด สองจุดสี่ basic ครับ ช่องแรกครับ ดูเลยครับ ช่องแรกคือชื่อ WiFi นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร เรามาเปลี่ยนตรงช่องนี้นะครับ อันนี้ผมกำลังทำการตั้งให้ลูกค้าอยู่นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็เดี๋ยวรอดูลิงก์ด้านล่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์วิธีบอกไว้ขั้นตอนเป็นขั้นตอนนะครับ อ่า นี่ผมตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ นี่ไอ้ตรงที่เป็นจุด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 เนี่ยคือรหัสผ่านนะครับ แล้วก็เข้ามาเปลี่ยน เปลี่ยนนะครับ ตามใจชอบเลยครับ จะเอาแบบไหนก็ตาม อันนี้ผมกำลังทำการใส่ให้ลูกค้าอยู่นะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ผมใส่เสร็จแล้ว แล้ว แล้วก็กดคำว่า apply นะครับ ตัวสีฟ้าด้านล่างนะครับ เดี๋ยวรอ รอผมกดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังดูลูกค้าอยู่ ว่าเขาเข้าได้หรือเปล่า แป๊บนึงนะครับทุกคน อ่าครับผมกดคำว่า basic แล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ apply นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนตัว ห้าจี ต่อนะครับ ห้าจี ก็เหมือนเดิมครับ คำว่า ห้าจี basic ครับ กดสีฟ้า ห้าจี basic อ่า ผมรอบนี้ผมขยายออกมาให้ทุกคนได้ดู ไม่ได้ stop นะครับ รอบนี้ โอเคครับ ช่องแรกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่ชื่อตามที่เราต้องการเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมกำลังใส่อยู่ ผมจะพากเอานะ ผมไม่ได้บันทึกเสียงไว้ตอนที่ผมทำ โอเคครับ มาช่องข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ที่เป็นจุดๆๆนะครับ ลบออกครับ แล้วก็ใส่นะครับ รหัสตามที่เราต้องการนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการ ผมก็ใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ผมก็มากดคำว่า apply ต่อนะครับ ตัวสีฟ้าด้านล่างนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการเปลี่ยนรหัสเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเข้ารหัส Wi-Fi ใหม่อีกทีนะครับ ผมจะเข้าตัว ห้าจี นะครับ ทุกครั้ง ตอนนี้หน้าจอดำๆก็คือผมอ่ะกำลังทำการใส่รหัสผ่านให้ลูกค้าอยู่ มันหน้าจอมันเลยขึ้นเป็นสีดำมาผมก็ไม่แน่ใจเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการใส่เรียบร้อย อ่า เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ
Sorry ass D J.